ฮัลโหลครับ ขึ้นไหมเอ่ย อ่า โอเค สวัสดีครับทุกคน หายไป เอ่อ สี่วันเนาะ หลังจาก stream ล่าสุด โอเคครับ สวัสดี คนดู จำนวนหนึ่งคนด้วย นั่นก็คือตัวผมเอง <laughs> เข้ามาดู เอาไว้มาดูแชท เพื่อแบบมีใครกดใจมา นี่กดให้ตัวเองด้วย วันนี้เราก็จะ มาเล่นสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่า ถ้าเราเล่น เยอะเกินไปเนี่ย หนึ่งอย่างละ ก็จะทำให้เราเก่ง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะเก่งเกินไปก็เลย เล่นวันละชั่วโมงก็พอ วันนี้จะ เปิดด้วย ฆาตกรแล้วกันเนาะ น่าจะดี เพราะว่าเราเล่นเซอร์ไป หลายรอบแล้ว ผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าไหร่การเล่นเซอร์ เดี๋ยวเบาเสียงเกมลงหน่อยดีกว่า อืม แป๊บนึงนะฮะ ข้อความเข้า คุณแม่ทักมา อ่า โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ไป เราไปกันเลยดีกว่า มีใครอยากดูฆาตกรตัวไหนไหมครับ พิมพ์มาได้นะ <laughs> โอเค โอ้โห แย่งกันตอบเลย แย่งกันตอบเยอะกันใหญ่ <laughs> ไม่มีใครเลย ไม่เป็นไรครับ งั้นเอาตัวที่ผมอยากเล่นแล้วกัน เอาตัวนี้ละกันเนาะ ตัวนี้ตัวนี้ ไม่ได้เล่นนานมากหลายวันแล้ว เล่นตัวนี้ละกัน สำหรับตัวนี้ก็ ความสามารถเนาะของตัวละครฆาตกรตัวนี้ก็คือ การล่องหนนั่นเอง ก็คือจะสามารถล่องหน แล้วก็จะไม่มีเสียงหัวใจ ทำให้เซอร์เนี่ย อาจจะจับทางได้ยากนะว่าเรามาจากทางไหนอะไรเงี้ย ส่วนเอ่อ perk ที่เราเอามาเนาะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเมื่อเราข้ามหน้าต่างก็จะมี เหมือนเป็นการกั้นหน้าต่าง สิบหก วิ ไม่สามารถทำให้ survivor กระโดดข้ามหน้าต่างได้ นี่ก็เป็นกระทืบไม้ไว เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแขวนระเบิดเนาะ แขวนตะขอขาวทำให้เครื่องปั่นไฟที่ปั่นได้เยอะที่สุดอะ เสียความคืบหน้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะ combo กัน เมื่อ Survivor เนาะปล่อยมือ จากเครื่องปั่นไฟเมื่อไหร่ หลังจากเราแขวนตะขอ มันจะทำให้เครื่องนั้นถูกล็อกไปอีก สามสิบห้า วิด้วย ก็คือระเบิดเสร็จล็อกเครื่องต่อเลย อ่า ส่วนเซอร์ที่เราต้องเจอเป็นใครบ้างเนี่ย โอ้ย ไฟฉายเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเลย ขออนุญาต โอเค ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกันแสงเลยแล้วกัน เมื่อกี้เราเปลี่ยนตัวล็อกเครื่องออก เป็นกันไฟฉายเนาะ กันแบบ โดนฉายไฟอะ เพราะว่า เพราะว่าเซอร์เขาเอากระบอกไฟฉายมาตั้งสองอันน่ากลัวมากเลย ไม่อยากจะหัวเสียกับ หัวเสียกับไฟฉายแล้วก็ แล้วก็จะ เอากันไฟฉายมาดีกว่า อ่า ก็เหมือนเดิมเนาะ เวลาผมเล่นผมไม่ชอบใส่หูฟัง จริงๆมันมีนะหูฟังไม่ใช่เราไม่มีหรอก แต่ว่าไม่ชอบใส่ เวลาใส่แล้วมัน ปวดหู นี่แน่ตีก่อนหนึ่งที เขาเข้าไม้ไหม ฮึบพับ ทืบเลย มันมีทืบไม้ไวอยู่แล้ว โดดหน้าต่าง ปุ๊บ ข้ามตาม เรียบร้อย เราล้มเขาได้ค่อนข้างไวนะ อันนี้ เราได้ยินเสียง โอ้ใกล้มาก โอ้โห นี่ถือว่าน่ากลัวนะคนเนี้ย โอ้ใส่ชุดไฟมาทั้งตัวเลย น่ากลัวจัง ไปไหน เอาไปไหน เอาหาย ไม่หาย เราหลงเอง ไปซ้ำเครื่องปั่นไฟ เพราะว่าเขาน่าจะปั่นกันตรงเนี้ย ล่าสุดเขาปั่นกันตรงนี้ อุ้ย เจอคนเดิมเลย เราซ้ำเขาเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า จะได้ตายเป็นคนๆไป ซ้ำเขาเลยจะได้ตายเป็นคนๆ ถ้าบังก็ตี นี่เนี่ย เรา อีโก้เราไม่หนาอยู่ละ อีโก้เราบางเฉียบ ไม้งี้เราก็ทืบไปแล้วเพื่อน เสียใจด้วย ผมจะมีไม้งี้ต่อ โอเค สวย ไม่รู้จะโดนพับไม้ไหมเนี่ย น่ากลัวจัง นั่นไง โดนจนได้ เฮ้ย ฉายไฟเหรอ ฉายไฟเหรอคนนี้ โดนนะ ฉายไฟใช่ไหม เสียใจด้วย นี่เนี่ย โอ้โหเขาปั่นไฟไวนะเนี่ย เราแขวนไปสองแขวน เขา ปั่นกันได้เยอะมากเลย อุ๊ย เจอคน สวัสดีครับ พับเลย อ้าว ไม่พับโดนตีนะ นี่แน่ ไม่ทัน ไม่ทัน เสียใจด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ เราหัน เราหลบ คนนี้น่าจะได้ตีก่อนหนึ่งที ตียัดเลย ฮึบ นี่แน่ ไม่ชงไม่เชิงทั้งนั้น ขออนุญาต ซีเรียสแป๊บนึงนะ มีตายยากแน่เลยทรงนี้ นี่ ตีเลย ไม่สนใจใยดี เดี๋ยวเราจะต้องไปซ้ำลอรี่นะ ก็คือคนที่ เขา มีสองขีดแล้วอะ เราต้องซ้ำเขาละ มาดูก่อนเขาไปไหน เจอลงบิว ลอรี่เขาไปไหนไม่รู้อะหาไม่เจอ โอเคได้ทั้งคนทั้งไม้